ณแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงาม ดูอยู่ด้วยความบานใจนิยม อากาศก็ดีน่าสบาย พระพายรื่นรม ใครได้มาชมคงชื่นในใจ สวยงามชื่นจริงทุกสิ่งสักครั้ง มีห้วยระหารลำธารแนวไพร น้ำตกกระเซ็นเป็นฟอง ละอองพราวไป โปรยช้ำฤทัยชวนให้ชื่นบาน เขาสูงเงือมงามคำฟ้า อยู่ แลชื่นชูแงนดู อยู่ นาน สายน้ำซับซ้อนแล ดู ลาน เป็นวิมานสำราญแห่งไทย เขางามปกคลุมชอุ่มดูเขียว ได้แต่แลเลี้ยวตะลึงลานใจ รันบุพชาติดาสดา ล้วนงามวิไล ดมกลิ่นชื่นใจในเมื่อลม พัด หมายถึงแผ่นดินท้องถิ่นทางเหนือ ประเสริฐเลิศเหลือจะพรรณนา ทั่วบ้านทั่วเรือนครอบครัวสวนครัวเกลื่อนตา มีผักมีปลานาไรน่าชม วัฒนธรรมล้ำเลิศงามครัน มีอยู่ทั่วกันตามความนิยม สวมหมวกงามงามทั่วกัน ผิวพรรณขำคม ใครได้มาชมคงชื่นสวงใน สาวสาวจิ้มลิ้มยิ้มชื่นช่ำ งามด้วยธรรมชาติสร้างให้ สวยนักสวยล้ำสาวชาวไทย งามวิไลทั้งใจและกาย ขอเชิญพวกเราพ้องเผ่าชาวไทย ไปอยู่ยังไหนที่สุขสบาย มีที่งามงามทำกิน พื้นดินมากมาย น่าอยู่สบาย ยังถิ่นไทย งาม